เร็วเฮียออนมาถ่ายเร็ว
นั่งหนึ่งสองสามโดนเลยนะ เอาหนึ่งสองสาม อย่าไปยอม
แล้วบอกคุณมีก่อเพลิง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกวีรพงศ์ก่อเพลิง
แน่นอนเพลงคนนี้
จุด อ๋อก่อไฟครับผม
โอเคโอเค ที่ฐานใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ
แล้ว ย่างกันตรงไหนครับเนี่ย
ตรงนั้นซอขนาดสองบี แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มี
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เลย เพราะเด็กเขาบอกก็อยู่ตรงนี้กันเยอะจะไปย่างตรงนั้นได้ไง เดี๋ยวเมื่อขึ้นไปขึ้นมามาต่อยกันเนี่ย ยายาใครไม่ได้กินยาบอก ให้ไวให้ไว
คนเดียวเหลือสองคน
ไม่เอา
หมุนติ้วเลยเขาท้าทายให้ลงมาเล่น
ดูเลยในชั้นอ่ะในชั้นนี้ นี่นี่นี่ เดี๋ยวที่เปิด
ไม่เหลือเลยครับโอ้โห ไม่เหลือเลย มันจะเป็นบาเกีย
แว่นขึ้นฟ้าเลยอะ
เดี๋ยวผีเรา
แบตมันก็หมด
ยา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 ย
เบียร์ตัวเองก็จัดการแล้วนะ
โยโยโย
ไอ้เพื่อนกูนะ
ท่าหรือท่า
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันแล้วอันนี้แจ็คยาว
แจ็คยาว
กินเลย เฮ้ยสาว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 ๆนี่แชมเปญนะ
ฉันเป็นไรหนูกินแหลกแล้วเบียร์เบอร์เบียร์ไปสามกระป๋อง
แชมเปญอ่อน
วายอีก
หอมหอมไปเปิดดูน้องไปเปิดดูอร่อย
Go นี่ดูเรา
ยัง
นักร้องนำนักร้องนำนำดนตรี
ไอเก็บเบียร์
นำเทปไปเยอะเลย
เบียร์ไปไม่หมดเลย เอาเบียร์ไปที่ไหน
ฝากิโลมาก
จับไป
โอ้ยตัดฉายาด้วย
กูก็รักไม่น้อยกว่าเขา แต่เหตุใดเล่า
เป็นตัวเราที่แพ้
เสมอ
แล้วแต่มึง งั้นไม่เอาละ
กูถ่ายมึงหลายรูปแล้ว กูก็ไม่
ไหน
ยังไงกูก็ยังเหลือ
หายหาย
บ้านหนู
เฮ้ยมันไม่ไหวแล้วไปมันหาคนเหรอ มันไม่กล้าไปกล้าฟังว่าหาคนเหรอ เร็วเร็วเร็ว หอบหอบ หอบหอบนี่เลย หอบนี่เลยเลย